ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตลอดจนแฟนๆทาง YouTube ครับ วันนี้ก็ผมเอกแม่สายก็กลับมารับใช้ท่านเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะ วันนี้บางท่านอาจจะเห็นพระนะครับ นะอาจจะงงนะฮะ ครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะวัดระฆังเช่นเดิม นะฮะ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ เราก็ต้อง ดูนะครับว่าหนึ่งนะรูปพระนะครับ เป็นรูปนั่งสมาธิ นะครับ แล้วก็ อยู่ใน กรอบสามเหลี่ยมนะครับเนี่ยนะฮะ นะทรงสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็บรรทับอยู่บนฐาน ชุกชีนะฮะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ก็เป็นฐานสามชั้น นะฮะ แต่องค์นี้ บางท่านนี้อาจจะ ดูว่าไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็ ดูรูปร่างค่อนข้างจะแปลกนะฮะ ครับเมื่อกี้ยังอธิบายไม่จบนะครับก็ยังมีนะฮะซุ้ม ครอบแก้ว นะครับซึ่งเป็นซุ้มครอบแก้ว แบบรัตนโกสินทร์นะครับ นะอยู่ในซุ้มครอบแก้วนะฮะแล้วก็ยังมีเส้น บังคับพิมพ์นะครับ เนี่ยนะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านนี้ก็จะมีหน้าที่ที่มากกว่าด้านนี้นะครับเพราะว่า เส้นบังคับพิมพ์นะครับจะลงมา ถึงนี้เลยนะฮะ แต่ด้านขวามือเราหรือว่าด้านซ้ายพระนะครับ เส้นบังคับพิมพ์ก็จะลงมาจางหายเหมือนกับสมเด็จทั่วๆไปเห็นไหมนะครับ นะฮะก็เลยจัดว่าเป็นพระนะครับสมเด็จ แน่นอนนะครับองค์นี้เป็น เกศทะลุซุ้มนะครับก็จะโผล่มาตรงนี้นิดหนึ่ง นะฮะ ครับ ดูเนื้อมวลสารนะครับ ก็เป็นพระที่มี ความแก่ทางด้านปูนนะฮะ ครับแก่ทางด้านปูนขาวหรือว่าปูนเพชรนะครับ ส่วนคราบ เหลืองๆนะที่ติดทั่วไป หรือว่าการยุบการย่นนะครับโดยสภาพของพระนะฮะ ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เนี่ย คราบเหลืองๆนี่ก็เป็นคราบนะครับจะออกมาจากตัวพระเองนะครับ อาจจะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วนะฮะ หรือว่าเป็นคราบผสมน้ำตาลน้ำอ้อย ซึ่งระเหิดไปแล้วก็ทิ้งคราบเอาไว้นะครับ เนี่ยจะเห็นว่า นะมีมวลสารต่างๆนะครับมีเม็ดดำนะแล้วก็มีเม็ดอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว นะครับหัวไหล่ก็จะดูมนนะครับแล้วก็ลึกลงไปนะฮะ ครับองค์นี้เป็น พระที่ หลายท่านเนี่ยนะครับต้อง บอกเลยว่าดูยาก นะครับ ถ้าเห็นนี่อาจจะไม่หยิบเลยก็ได้ นะฮะ อาจจะไม่หยิบเลยก็ได้ ครับ เนี่ยแบบนี้นะฮะ ลองดู นะครับ บางท่านเห็นนี้อาจจะเกิดการสับสน นะฮะ อ่ะทีนี้ผมจะมาขยาย นะให้ดูให้ชัดๆนะครับดูเนื้อกัน ครับเริ่มแรกจากเกศลงมานะครับก็จะเห็นเกศทะลุซุ้มนะฮะ แล้วก็จะมีสะบัดไปทางซ้ายนะครับนิดหน่อย นะใบหน้าก็จะกลมนะครับเหมือนกับผล มะตูมนะฮะไม่มีหูนะครับ เห็นคอเป็นริ้วๆนิดหนึ่ง ครับ ส่วนคราบ ไขต่างๆนะครับที่ซึ่งเอ่อเป็นอายุของพระนะครับหรือว่าเป็น เนื้อปูนนะครับ ก็จะเห็นเป็นเนื้อที่ขาวนวลนะครับแล้วก็ผสมมวลสารนะฮะ เช่น ทรายนะครับหรือว่า เป็นทรายตาม โบสถ์ต่างๆนะครับที่จะเทาะออกมา หรือว่าเป็น วัด นะวัตถุที่มี มวลสารนะครับซึ่ง สมเด็จพระยันโตนะครับท่านก็ไป เก็บเอามานะครับแล้วก็มาทำพิธีนะฮะ ในการ ทำเป็นผงวิเศษนะครับเนี่ยก็จะเห็นเป็น คราบอิฐนะครับอิฐโบราณตามวัดนะฮะแถวอยุธยาบ้างนะครับแล้วก็แถวโบสถ์นะที่ผุพังไปบ้างนะครับก็มา บดใส่นะครับเป็นสารพุทธคุณนะฮะรวมทั้งผงอิทิเจต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นคราบนะครับอย่างชัดเจนเลยทีเดียว นะฮะ ครับเราจะเห็นคราบต่างๆที่โผล่ขึ้นมานะฮะโดยธรรมชาตินะครับ นะล้างไม่ออกนะฮะล้างไม่ออกครับผมเคยใช้น้ำร้อนแล้วก็ใช้น้ำอุ่นนะครับเนี่ยล้างนะฮะ ก็ทำให้ผิวพระหลุดไปบางอย่างเหมือนกันนะครับแต่ว่าคราบเหลืองๆที่ ออกมาจากภายในนี่ไม่หลุดนะครับ นะเมื่อเรามองเห็นพระแล้วจะเห็นความสะอาดของพระค่อนข้างจะสูงหน่อยนะเพราะว่าเกิดจากการล้าง นะครับ แล้วก็ ดูเนื้อพระนะครับจะเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับมวลสารแดงมวลสารที่ เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ ความเก่านะครับของพระเนี่ยนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนเลย นะครับซึ่ง ยากมากนะครับที่จะได้เห็นพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับที่มี มวลสารแบบนี้นะครับแล้วก็มีเนื้อแบบนี้นะครับ เนี่ยดูซอกแขนนะครับทั้งสองข้างเห็นไหมล่ะฮะ นะครับ ถ้าดูเนื้อแบบนี้นี่บางท่านนี่นะครับถึงกับหลงทีเดียว นะครับ นี่ก็เป็นคราบอีกคราบหนึ่งนะฮะที่ น้อยองค์นะครับที่จะได้เจอเราจะได้เห็นนะครับ บางท่านก็อาจจะ มองแล้วผ่านตา นะฮะ คนที่มีความรู้ นะครับในการศึกษาพระเท่านั้นนะครับถึงจะมองรู้นะฮะว่า พระสมเด็จเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยถ้ามองให้ซึ้งๆแล้วจะเห็นว่าคราบกันไซกันเซียมเนี่ยโดยไม่ต้องใช้กล้องพันเอ็กซ์เลย นะฮะเนี่ยนะครับ ถ้าคนดูเป็นนี่กล้อง สิบเอ็กซ์ ก็สามารถที่จะดู แทนกล้อง พันเอ็กซ์ ได้เลยทีเดียวนะครับ เนี่ย นะฮะบางคนเขาก็อาจจะนะตามารถได้ว่า กล้อง พันเอ็กซ์ ใช้ดูอะไรนะครับ สิบเอ็กซ์ ก็ดูได้ ครับไม่เถียงครับไม่เถียงนะฮะสำหรับคนที่มีความรู้นะครับเนี่ยก็เห็นเกล็ด นะฮะเม็ดทรายนะครับสีขาวๆใสๆนะฮะ ซึ่ง อยู่บริเวณ องค์พระนะครับเนี่ยเนี่ยองค์เนี้ยนะครับเนี่ยก็จะเห็นเม็ดขาวๆใสๆนะครับ นะอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะ ครับเนี่ยก็จะเห็นเนื้อนะภาพภายในนะเม็ดแดงนะครับ นะก็เป็น เนื้อวัดระฆังแท้ๆเลยนะครับ ท่านที่เห็น นะ วัดระฆังมานะครับก็คงจะรู้ดีนะว่า เนื้อเป็นอย่างไรนะครับคงจะชินตาแล้วนะเพราะว่าหลายท่านนะครับดู YouTube มาเป็นร้อยเรื่องนะครับแล้วก็ดู YouTube มาเป็นร้อยๆองค์นะฮะ ก็เนื้อนี่ก็คงจะไม่สามารถที่จะนำมา โกหกกันได้นะครับหรือว่าหลอกลวงกันได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาแทนกันได้นะฮะ ครับเพราะว่าความเก่าความ เหี่ยวนะครับ การ ขับ น้ำว่านนะครับหรือว่าน้ำมันตังอิ้วออกมาจากพระเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับแล้วก็เกิดการยุบการ หดต่างๆนะครับ นะท่านที่ศึกษาพระสมเด็จมาเนี่ยต้องรู้นะครับต้องรู้นะฮะ เนี่ยดูนะ ครับดูมวลสารนะครับดูเนื้อนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ฮะ ครับ อ่ะก็ไปผ่านไปองค์หนึ่งนะครับ ที่เราได้เห็นนะ ครับเนี่ยนี่ก็เป็นอีกพระอีกหนึ่งองค์นะครับที่ดูยากนะครับจัดว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะที่มี น้ำว่านนะครับซึ่งโผล่มาจากพระให้เห็นนะครับ เหมือนกับพระองค์นี้นะเคย บรรจุเข้าไปใน อ่างน้ำมนต์นะฮะผมว่านะครับเพราะว่าดูเนื้อจากการยุบ การย่นนะครับอาจจะย่นอยู่ในน้ำนะฮะพอสร้างเสร็จปั๊บปั๊บนะท่านก็อาจจะ ตากให้แห้งนะครับแล้วก็ใช้ ใส่เข้าไปใน ขันน้ำมนต์นะครับ แล้วก็ใช้ในการพรม ให้กับ ลูกศิษย์ต่างๆที่มาทำบุญที่วัดนะฮะ เนี่ยนะครับถ้าถ้าดูไม่ผิดนะครับ นะฮะ เพราะว่าเคยเห็นพระแช่น้ำนะครับลักษณะของผิวนี่ก็จะมีลักษณะค่อนข้างจะเป็น หลุมเป็นบ่อ นะครับจำง่ายๆฮะพระที่แช่น้ำเนี่ยนะฮะ จะดูไม่เหมือนกับพระที่อยู่บนบกแล้วก็ จะดูเหมือนกับพระที่ การยุบกันย่นนี้ไม่เหมือนธรรมชาติทั่วไป นะครับ จะเกิดการสึกเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยนะแบบนี้นะครับเหมือนกับหลุมดวงจันทร์เลย นะครับเนี่ยเห็นไหมแต่มวลสารก็ยังเห็นอยู่ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ โอเค นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่ เรานำมาฝากท่านผู้ชมนะครับได้เห็นกันครับ ครับเนี่ยแหละฮะเห็นไหมนะครับ ดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ ตลอดจนหลุมต่างๆนะฮะ เห็นไหมนะครับ ชัดเจนจนไม่รู้จะอธิบายได้ยังไงเนี่ยนะครับ ครับเป็นทรงวัดระฆัง ที่ดูยากนะเราเลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้ ชมแล้วก็ จะได้เป็นตัวอย่างนะครับในการหาพระ นะครับพระมีทั่วไปนะครับมีเยอะเยอะมากนะฮะ แต่เราต้องมีความรู้นะครับในการหาพระ ถึงจะได้พระแท้แล้วก็ราคานะครับ เราใช้ราคาแบบพุทธคุณดีกว่านะฮะบางทีอาจจะเจอตามแผงตามกองนะครับองค์หนึ่งก็ร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับ แต่ไปดูที่บ้านแล้วพุทธคุณเป็นล้านเลยทีเดียว นะครับนี่ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่ มูลค่านะครับก็คงจะไม่ กี่บาทนะครับแต่พุทธคุณนี่ก็เท่ากับพระสมเด็จวัดระฆัง นะฮะราคาเป็นสิบล้านบาทได้ทีเดียว ครับคลิปนี้ก็ต้องขอยุตินะฮะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอทุกท่านนะฮะจงมีความสุขแล้วก็ขออำนาจคุณ พระศรีรัตนตรัยทุกพระองค์นะครับแล้วก็ สมเด็จพระยันโต นะฮะจงคุ้มครองให้ทุกท่าน สบายดีแล้วก็ โชคดีด้วยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยสวัสดีครับ